สวัสดีค่ะ พบกับคำเงินฟาร์ม CHANNEL EP นี้นะคะ เราจะมาถ่ายพยาธิให้หมูขุนกันนะคะ เราใช้ Extomate Ivermectin ของ Better Pharma นะคะ ใช้ตัวนี้นะ 190 บาทต่อ1ซองนะ นี่ค่ะ หมูขุนที่เราจะถ่ายพยาธิคือชุด 8 สัปดาห์นะคะ ใช้ครั้งเดียวจบเลยนะคะ หมายถึงให้ช่วงเนี้ยช่วงเดียวแล้วจบเลย จนไปถึงขายออกเลยนะคะ ที่ 8 สัปดาห์นะ นับจากเกิดนะคะ เราจะใช้แบบผงนะคะ ผสมในอาหารนะคะ คำนวณนะคะ ตามฉลากเลยนะ ก็คือ 340 กรัม คือ 1 ซองอะผสมกับอาหาร 1,000 กิโลนะคะ ก็ลองคำนวณดูว่าวันหนึ่งใช้อาหารเท่าไหร่ต่อคอกนะคะ ที่เราจะถ่ายพยาธิคำนวณดูนะคะ แล้วก็จะผสมแบบนั้นนะคะ โดยประมาณนะ นี่ชุดหมูขุนชุดนี้ของเราประมาณ 50 ตัวนะคะ ชุดนี้ชุด 8 สัปดาห์ ก็คำนวณตามสูตรค่ะ เหมือนในฉลาก เพราะว่าแต่ละยี่ห้อแต่ละแบรนด์ไม่เหมือนกันนะคะ ในส่วนผสม อันนี้เราจะใช้ 7 วันนะคะ ใช้ยาตัวนี้ 7 วันนะคะ ประมาณนี้นะ นี่ค่ะคือหมูขุนชุด 8 สัปดาห์ของเรานะคะ จะตัวประมาณนี้ วิธีผสมก็ผสมกับอาหารเลยค่ะ คลุกๆให้เข้ากัน เขย่าเขย่าเขย่าประมาณนี้ แล้วก็เทให้มันกินเลยนะคะ เฉพาะช่วงเช้านะคะ ให้เฉพาะช่วงเช้า ช่วงเย็นไม่ได้ผสมยานะคะ ให้เฉพาะช่วงเช้าเป็นเวลา 7 วันนะ ประมาณนี้นะคะ นี่เนาะ อยู่ที่ฟาร์มเราจะให้ยาถ่ายพยาธิแค่ครั้งเดียวนะคะ หมายถึงช่วงเดียว คือช่วง 8 สัปดาห์ แล้วก็ให้ครั้งเดียวจนไปถึงขายได้เลย ไม่มีพยาธินะคะ รับประกันว่าไม่มีพยาธิแน่นอน เพราะว่าเราทำมาทุกชุดแบบนี้ เพราะว่าเราเป็นเขียงด้วยนะคะ ถึงบอกว่าตั้งแต่ทำฟาร์มมาไม่เคยเจอตัวพยาธิตัวเป็นๆเลย นี่นะคะ นี่เนาะ ใครก็สามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ถ่ายพยาธิก็ประมาณช่วง 8 สัปดาห์นับจากเกิดผสมอาหารก็ได้นะคะ หรือฉีดก็ได้ แต่ฉีดก็จะยากนิดนึงนะคะ ถ้าใครอยากฉีดง่ายเร็วดีก็ต้อนหมูเข้ามุมค่ะ ทั้งหมดเลย แล้วก็ค่อยฉีด แต่จะยากนิดนึงถ้าสำหรับ คนทำไม่เป็นเนาะ ผสมอาหาร ก็ดีกว่าค่ะ เร็ว แต่ว่าจะใช้เวลาหลายวันหน่อย ประมาณ 7 วันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ การถ่ายพยาธิสำหรับหมูขุน ง่ายๆเนาะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องคำภูเงินฟาร์ม Channel on YouTube ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า